ทีนี้ผมอยากจะเรียนท่านเจ้าภาพทั้งหลายนะครับที่ ได้เคยไป ไปไปช่วยงานแบบนี้เนี่ย ท่านเจ้าภาพจำนวนมากนะครับที่ได้บุญพร้อมกับได้บาปมานะครับ สวัสดีครับณัฐภูเบศร เมธีรัตน์วรากรจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับสอนการสวดมนต์ที่ถูกต้องชีวิตเปลี่ยนทุกคนในคลิปนี้จะมาพูดเล่าในเรื่องของเป็นการเตือนด้วยนะครับ ในเรื่องของเจ้าภาพ หรือการไปร่วมงาน งานบุญที่วัดหรือว่า ไปตามชนบทต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็ตามแหละครับที่เป็นการที่ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ยแล้วพาคณะไปอย่างเงี้ยครับ หรือแม้แต่ไปเดี่ยวๆก็ตามนะครับเอาเน้นๆคนที่เป็นเจ้าภาพแล้วกันเจ้าภาพกฐินเจ้าภาพพระป่าอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาที่ไปตาม วัดที่ตนเองได้ไปภาวนาว่าจะขอเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับหรือว่าสร้างพระอะไรก็ตามนะ ไปก็ต้องปกตินะที่วัดก็จะมีการต้อนรับ โดยชาวบ้านนะครับก็จะมา มาแห่บ้างมาต้อนรับขับสู้ทำอาหารการกินให้ บางที่ก็มีร่ายรำนะฮะก็สุดแล้วแต่ ทีนี้ผมอยากจะเรียนท่านเจ้าภาพทั้งหลายนะครับที่ ได้เคยไป ไปไปช่วยงานแบบนี้เนี่ย ท่านเจ้าภาพจำนวนมากนะครับที่ได้บุญพร้อมกับได้บาปมานะครับ แล้วก็ได้บุญไม่เต็มด้วยนะฮะ ถามว่าทำไมถึงได้บาปมาด้วยก็เพราะว่า ท่าน เวลาท่านไปอ่ะแล้ว ชาวบ้านเขาเตรียมอะไรไม่ได้ตามตามที่ท่านตั้งใจหรือคาดหวังอ่ะจริงๆการคาดหวังเป็นกิเลสของท่านเองนะฮะพอเขาไม่ได้จัดเตรียมไว้ให้พร้อมเนี่ยอย่างเช่นว่าอาหารไม่ถูกใจหรือว่าเป็น อาหารไม่เพียงพอหรือว่าท่านร้อนจากการที่ไม่มีเต็นท์ไม่มีร่มกางให้ท่านไม่มีเก้าอี้ให้ท่านนั่งนะครับแขกเหลือก็มีอะไรรับรองเขาได้ไม่ไม่เหมาะสมไม่เพียงพอแต่นั่นน่ะมันเกิดจากความที่อาจจะเกิดจากความที่ท่านน่ะเป็นเจ้าภาพที่ท่านคาดหวังในวัดในชาวบ้านว่าฉันมาต้องต้อนรับนะเนี่ยฉันทำห้องน้ำไว้ฉันสร้างเจดีย์ไว้ฉันถวายพระทำไมไม่มีชื่อฉันติดอยู่บนเสานะฮะนะครับนั้นผมคิดว่า ท่านรู้ไหมครับว่ามันมันเป็นบาปกรรมนะครับแล้วก็นั่นน่ะคือส่งผลให้ชาวบ้านเนี่ยแล้วก็วัดเนี่ยไม่อยากต้อนรับอีกนะฮะมีที่ผมไปเห็นมานะครับแต่ไม่ใช่กลุ่มผมนะครับทางวัดเขาก็เล่าให้ฟังว่า เคยมีเจ้าภาพมาหลายเจ้านะครับแล้วก็บ้านวัดเราเนี่ยมันเป็น วัดป่าป่าหน่อยชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านที่ทำไร่ทำสวนนะครับเขาต้อนรับคนกรุงเทพแบบนี้เขาก็กลัวนะฮะเขาก็กลัวเกรงกันอยู่แล้วเสร็จแล้วพอคนทางทางกลางเมืองเมืองกรุงไปแบบนี้ก็เจ้ายศเจ้าอย่างแล้วก็อยากมาบ่นนะครับว่ามาแล้วไม่เห็นมีป้ายชื่อฉันเลยนะทำไมไม่เสิร์ฟน้ำ ให้นั่งเก้าอี้แบบนี้เหรอนะฮะผม ผมคิดว่า มันเป็นการที่ทำไปก็พูดไปก็ยิ่งบาปนะผมไม่อยากให้ใครเนี่ย มา คาดหวังให้กับให้วัดหรือชาวบ้าน หรือเจ้าหน้าที่ต้องมาเตรียมอะไรให้ให้อย่างนี้นะครับเพราะว่าคนที่ไปทำบุญจริงเขาทำด้วยความตั้งใจนะถ้าท่านอยากได้บุญเต็มเนี่ยท่านอย่าเข้าไปบ่น พอไปถึงแล้วเนี่ยอย่าคาดหวังให้เขาต้องทำอะไรให้ท่านเป็นพิเศษเลยอันนี้มันมีแต่ความมานะถือตนมันมีแต่อัตตาตัวกูของกูความยึดมั่นที่จะต้องเป็นไปได้ดังที่ใจต้องการแล้วพอมันไม่ได้เป็นไปดังนั้นเนี่ยท่านก็ตำหนิแล้วท่านก็ติดกรรมมากโดยเฉพาะการไปติดกรรมว่าคนที่คนในวัดนะครับบางคนเนี่ยเขา ที่ผมได้ยินครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังนะครับว่า ตั้งใจบางคนตั้งใจไปถวาย น้ำมันตะเกียงนะครับก็ซื้อน้ำมันจากในวัดไปไอ้ก็จากนอกวัดไปพอไปถึงวัดเนี่ยครับ ก็ เอาน้ำมันตัวเองเนี่ยไปเทแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เป็นชุดขาวหรือเป็นแม่ชีเนี่ยเขาบอกว่าห้ามห้ามเอาน้ำมันจากข้างนอกมาจริงๆเจ้าหน้าที่เขาอาจจะทำเขาอาจได้รับคำสั่งมาแล้วก็เป็นเจ้าที่เจ้าหน้าที่ของวัดนะครับแล้วเขาเขาก็ต้องห้ามเราอาจไม่ถูกใจเราหรอกเพราะเราคิดว่าน้ำมันเราเป็นน้ำมันบริสุทธิ์ซื้อมาไม่ได้ต้องมาเวียนเวียนได้ฮะน้ำมันเวียนได้ท่านอย่าเข้าใจผิดแต่ปัญหาคือท่านไปพูดใครก็ตามที่ไปว่าเจ้าหน้าที่ตรงนั้นนะครับแม้มันไม่ถูกใจท่านแต่รู้ไหมครับผลส่งต่อมาส่งให้ ผู้นั้นนะแกเป็นผู้หญิงนะครับ แกตาบอดเลยนะครับ ไปว่าเรื่องน้ำมันตะเกียงน้ำมันเกี่ยวกับเรื่องไฟนะครับประทีปนะครับส่งผลให้ตามัวแล้วก็บอดนะครับผมอยากเรียนให้ทุกท่านทราบเลยว่าไปวัดไปวาเนี่ยท่านอย่าไปว่าใครในวัดนะครับนอกวัดมันก็ควรว่าควร สงบปากสงบคำแล้วแต่พอเราไปพูดเข้าเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไม่อยากจะต้อนรับเรานะครับนะครับสวัสดีครับ